พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วมาดูว่าเรื่องแรกคือเรื่องของใคร ใครในที่นี้เห็นลุกนิ่งๆ แต่ขี้กลัว ขี้ระแวงสุดๆ อย่าเพิ่งบอกนะพี่ตั้มทาย
เรา เดาอ่ะนะนิ่งสุดตอนนี้ที่เห็นนะมีอยู่สอง
คือ
มีบอสกับโนอึน แต่ผมว่าบอส
พี่ว่าโนอื่น
ชี้มาเลย1 2 3เห็นไหม สายตานี่เฉียบแหลมเฉียบคม
บอสคือยังไงแบบขี้กลัวขี้ระแวงเรื่องอะไรลูก
ผมจะเป็นคนที่แบบ panic ในสิ่งที่ยังไม่เกิด เหมือนแบบว่าเวลามีใครมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบก็จะฟังแล้วก็แบบเฮ้ยจริงเหรอ
แล้วเคยโดนเพื่อนๆแกล้งไหม
โดนที่พี่ทุกคนแกล้ง
ทุกคน
คือผมคือจะเล่าเรื่องนี้ดีกว่าบ้านผีสิง คือผมเป็นคนที่แบบกลัวอะไรแบบนี้กลัวกุ๊กกูกลัวผี
ไม่ต้องแล้วนะน้องหัวใจวายตาย
ไม่กลัวแบบผมไม่ได้กลัวแบบผีแบบเป็นแบบของที่ของจริงนะแต่ผมกลัวแบบผีที่แบบที่เป็นคนมาหลอกอ่ะ
กลัวตกใจ
ใช่
น้องก็สไตล์ที่ตกใจ
ใช่ครับนั่นแหละก็เลยแบบคือเหมือนเขาจะให้เล่นเกมเข้าบ้านผีสิงกันแล้วทีนี้ผมก็แบบผมก็งอแงเลยพี่ผมไม่เข้าได้ไหมผมกลัวเผื่อผมเป็นอะไรไปทำไงอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเนี่ยอะไรมาเพิ่มมาให้อะไรเงี้ยไม่ได้เลย
ใช่ครับผมใช่ใช่ก็จะประมาณนั้นรู้สึก
เรื่องน้องมันสนุกมากเลย
เก่งมากครับพี่ตั้ม
เรื่องน้องน่ะสนุกเลยนะ
ข้อต่อไปใครในที่นี้ขี้อ้อนขี้งอนสุดๆเอาตั้มเดา
พีท
จริงฉันก็ว่าใช่
พีทดูอ้อนสุด
เนอะ
ดู
อาจจะไม่ใช่ผมก็ได้พี่ตั้ม
อยากเห็นว่าแต่ไม่ใช่ผมก็ได้
เฉลยคือ
เฮ้ย
ฟอร์ดเหรอ
ครับ
ฟอร์ด ไม่ปฏิเสธยอมรับ
ใช่ใช่จริงๆผมเป็นน้องเล็กสุดใน4คนครับ
ครับ
ก็เลยอยากอ้อนพี่ๆแบบอยากได้อะไรก็อ้อนพี่ๆพี่บอสพี่อึนพี่พีทครับอะไรอย่างเงี้ยเวลาใช้เสียงน่ารักพี่ก็จะตามใจ
ส่วนใหญ่จะอ้อนในเรื่องอะไร
แล้วแต่คนครับ
อย่างกับพีทเนี่ยอ้อนอะไร
ถ้ากับพี่พีทเนี่ยทุกเรื่อง อันนี้แบบเหนื่อยๆขอกอดหน่อยแล้วพี่พีทกอดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ไหนสมมุติยังไงนะ
พี่พีทกอดหน่อย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็เลยเป็นข้อต่อไปว่าขี้งอนนี่นะครับ
ก็เลยงอน
พอไปขอเขาไปอ้อนเขาแล้วเขา
ใช่
เขาแกล้งเขาดันออก
แล้วพีทแล้วเวลางอนปุ๊บแล้วพีทก็ต้องง้อน้องบ้างเงี้ย
ผมไม่งอครับ ก็เลยปล่อยให้เขางอนของเขาไป
จนกว่าเขาจะหายเอง
แล้วเขาก็หายเอง
ผมก็เลยมีอีกตัวเลือกคือเรียกพี่อึนกับพี่บอส
มาอ้อนทางนี้แทนแล้วทางนู้นไม่ให้
เราจะบอกพี่อึนครับพี่บอสครับพี่ไม่สนใจผมอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้จะมี step ของเรา
ถ้าวันไหนไปทำอะไรผิดมาหรือแบบมีอะไรที่อยากได้หรือแบบเอ้ยพี่ขอก่อนนะพี่บอกไม่ให้ก็จะเดินมาพี่อึนครับพี่พีทมาให้ผมกอดครับ
กลับดีกว่าครับ
เพราะเป็นที่คนที่อ้อน
แบบอยากได้กำลังใจจากพี่ๆเพราะทำงานร่วมกันอะไรอย่างนี้
น้องเล็กน้องเล็ก
แต่เราว่าอย่างนี้น่ารักนะ